มันเปิดไมค์เออเปิดไมค์ทั้งหมดดีกว่า
วินอะ
เปิดไมค์ทั้งหมดเปิดไมค์ทั้งหมดเออ ฮัลโหลมีใครอยู่ในเครื่องบินบ้าง มีใครอยู่ในเครื่องบินบ้าง เออเนี่ยกูอยู่ในเครื่องบินเนี่ยกูอยู่ในเครื่องบินเนี่ย อะไรอะไรบัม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 อูกูกากูกูกูกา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 ไอ้กูกูกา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 หยอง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 ไปแล้วไอ้เหี้ยกูโดดร่มหนีพวกมึงไอ้สัตว์ เมื่อกี้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเปิดไมค์ทั้งหมดเว้ยแล้วกูเปิดหูฟังทั้งหมดไอ้สัตว์ในเครื่องบินแม่งวุ่นวายที่ไหวเลย เออมันมีเสียงไอ้เหี้ยตะโกนมาโค้ยมึงเก่าเลยไอ้สัตว์เนี่ยเป็นไงเจอกูอะไรอย่างเก่าอะไรเป็นไงล่ะ พูดคุยอะไรก็ไม่รู้กูอะ